อ่ะทีนี้เรามาดูความชันกัน อ่ะมาดูความชันตรงนี้นะ ความจำจากตอนนี้แล้วเดี๋ยวพี่ย้ำนิดนึงนะสมมติว่าน้องรู้ว่ามันคือ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหม แล้วทีนี้เท่านี้เป็น s กับ t ใช่ปะ เห็นปะ s กับ t อ่ะแล้วคุณมีกราฟอ่ะ ตรงนี้มันก็คืออะไรเป็น v ดิ เห็นไหม ใช่ไหมมันเป็น v ถูกไหม ทีนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณเอา v ขึ้นไปคูณ t อ่ะมันก็จะได้ s มันแปลว่าถ้าคุณเอา คำนวณหาพื้นที่ของมันเขาได้ระยะทางโดยปริยายสมมติว่าเป็นกราฟนี้ฮะ อ่ะจะเป็นกราฟอย่างเงี้ยอ่ะเนี้ย ไอ้ นี่ใช่ไหมกราฟนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นคางหมูใช่ไหมมันก็เซต1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานแล้วก็คูณสูง สูงก็ไปมาอันนี้ผลบวกของด้านคู่ขนานตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยสมมติว่านี่คือ A ใช่ไหมนี่คือ B ใช่ไหมแล้วนี่คือ สูงก็เป็น y ก็ได้ มันก็จะเป็นอะไรผลบวกด้านคู่ขนานก็เป็น A กับ B ใช่ไหมแล้วสูงก็จะเป็นอะไรก็ y เราก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งก็คือไอ้ตัว s โอเคไหม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมา โอเคมา s นะแล้วมันจะบอกได้อีกนะ เรามาดูนี่นะ s เนี่ย มันก็คืออะไร ถ้าน้องเห็นว่ามันคือ v กับ t ใช่ป่ะอันนี้พี่ไพ่ให้นะเผื่อคราวที่แล้วไม่รู้ลืมสอนไหม แล้ว v เนี่ยสมมติว่าคุณไม่ได้มี v อย่างเดียวอะคุณมีความเร็วต้นซึ่งก็คือ u ในฟิสิกส์เราใช้ u ใช่ป่ะ แล้วความเร็วปลายเราใช้ v แล้วคุณอยากได้ระยะทางอะมันก็เลยเขาก็เลยเอาค่าเฉลี่ยได้ไปเป็น u บวก v เนี่ย แล้วก็ไปหาร2ใช่ป่ะ แล้วก็ไปคูณด้วย t คุณก็จะได้ s นี่เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเลย เปลี่ยน v เป็น u นะอ่ะอันนี้ก่อนนะ เปลี่ยน v เป็น u บวก v เพราะว่ามันมีทั้งความเร็วต้นและความเร็วปลาย โอเคไหม ใช่ไหม นี่เห็นนะเห็นนะ แต่อ่ะขยับกล้องมาทีนี้มันมีปัญหาอยู่นิดนึงว่าในกราฟเนี่ยถ้ามันเป็น v กับ t อ่ะ เราจะได้ตรงนี้เป็น a เพราะว่าอะไรเพราะ a คือเดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t ใช่ป่ะ v ก็คือ v ลบ u ในที่นี้เนี่ย พี่บอกแล้วนะว่า v ลบ u เนี่ยมันคือเดลต้านะ t มันคือ t ไปลบ0ใช่ป่ะมันก็เลยเขียน t อย่างเดียวนี่เขาไม่ต้องเขียนนี้ถ้าน้องไขว้ไปก็เป็น v ลบ u เท่ากับ เอาเท่ากับ a ใช่ป่ะแล้วก็ส่วนด้วย t น้องเอา t ขึ้นไปคูณใช่ป่ะมันก็กลายเป็น v ต้องย่อขาลงป่ะ v ลบ u ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันต่ำมันก็เป็น at นี่ก็เป็นสูตรกันก็ v ลบ u ก็ย้ายข้างไปก็จะกลายเป็น v เท่ากับ u บวก at อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งแล้วนะแต่สูตรนี้มันจะลิงก์ของ a สังเกตไหม สังเกตไหมว่ามิติของสมการนี้ เรา รู้ u ใช่ป่ะรู้ v แล้วก็ a โดยส่วนใหญ่แล้ว a ก็จะประมาณ10เขาก็ให้ความเร่งของโลก gravity เป็น10ก็ประมาณนี้ประมาณกี่นาที